สวัสดีเจ้า วันนี้จะปาขึ้นดอยอ่างขางไปจ๋นสุดสายของบ้านนอแลเลยนะเจ้า เส้นทางตี้จะใจ๊วันนี้เป๋นถนนทางหลวงหมายเลข 1249 นะเจ้า ตรงลุกอำเภอไชยปราการมา มาเถิงอำเภอฝาง มาจ๋นเถิงบ้านสบข่า แล้วเถิงบริเวณหน้าวัดหาดสำราญ เลี้ยวซ้ายนะเจ้า ป้ายเปิ้นตึงจะมีบอกสุดตางเนี่ยว่าดอยอ่างขาง ดอยอ่างขาง ดอยอ่างขาง แล้วก็ดอยอ่างขางแหม 25 โลเจ้า เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเจ้า กำนั้นก็ตรงไปตวยหนตางเรื่อยๆ นะเจ้า สุดเส้นตางนี้เฮาตึงจะหันดอยอ่างขางอยู่ตรงหน้านะเจ้า หันม่อนดอยสีเขียวๆ ฟ้าๆ หั้นก่อ ถ้ามาตวยตางเรื่อยๆ เฮาก็จะผ่านบ้านแม่งอนเจ้า บ้านหนองขวาง แล้วก็บ้านปางควาย แต่ถ้ามาเถิงแยกนี้นะเจ้า เลี้ยวซ้ายเน่อ กำนั้นเฮาตึงจะได้ซื่อสุดตางนะเจ้า บ่มีแยกตี้ไหนหื้องงแล้ว ไปเรื่อยๆ เลย หันก่อ นั่นไงดอยอ่างขาง นี่ดอยอ่างขางอยู่ตรงหน้าเฮานี่ละเจ้า ใก้เข้ามาแล้ว ในคลิปนี้เฮาจะขอย่นระยะเวลาเป๋นบางส่วนนะเจ้า เพื่อตี้จะได้บ่ยืดเยื้อและผ่อบ่ก้ายเนาะ นี่เริ่มขึ้นเนินเขาเนินแรกแล้วเจ้า ขึ้นไปเลย แนะนำเรื่องก๋านขับรถขึ้นดอยนะเจ้า เฮาควรตี้จะใจ๊เกียร์ต่ำ เกียร์ 1 เถิงเกียร์ 2 เป๋นอย่างต่ำเนาะ ดอยอ่างขางแต๊ๆ ก็บ่ใค่แนะนำหื้อคนตี้บ่ชำนาญเส้นทาง เพราะว่าถนนค่อนข้างสูงชันเนาะ แล้วก็มีโก๊งหักศอกอยู่หลายจุด คนบ่เกยตางก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เจ้า บ่ค่อยแนะนำเต้าใดนะ แต่จะแนะนำแบบว่าถ้าคนที่บ่ชำนาญเส้นตางเนี่ย ลุกต่างจังหวัดมา หรือว่าคนบ่เกยขี่ดอยจะอี้เนาะเจ้า อยากจะหื้อเหมารถโดยสาร เจ้ารถเปิ้นตี้มันมีบริการขับปาขึ้นดอยนะเจ้า เพื่อความปลอดภัยของเฮา หลายคนถามว่ารถเกียร์ออโต้ขึ้นได้ก่อ รถเกียร์แมนนวล รถเกียร์ธรรมดาขึ้นได้ก่อ ได้หมดเจ้า อีโคคาร์ เครื่อง 1,200 1,300 1,500 3,000 ขึ้นได้หมดเลยเจ้า ขอแค่ใช้สติและความระมัดระวังในการขับรถเจ้า นี่ อันดับต่อไปนี้เราจะเริ่มขึ้นดอยแบบว่าไปเจอดอยจริงๆ แล้วเน่อ ตรงหน้านี่แหละเจ้าจะเป๋นจุดแรกตี้จะเป๋นโค้งหักศอก แต่ก่อนแถวๆ ถนนแถวๆ นี้นะเจ้า จะแคบแล้วก็ชันมากกว่านี้ แต่เมื่อลูนมาเนาะ กรมตางหลวงเปิ้นมาแป๋งหื้อ ปรับหื้อถนนกว้างกว่าเดิมแล้วก็งามแล้วเจ้า ผ่อได้เลยเนี่ย หันก่อ มีก๋านแบบบังหน้าดินหยังไว้หมดแล้ว บ่าเดี่ยวก็ขับขี่ง่ายกว่าเดิมจ๊าดนักเลยเจ้า เพราะถนนมันกว้างขึ้นเนาะ บางวัน บางหน้า บางฤดูก็จะเจอหมอกเจอเหมยเต็มถนนนะเจ้า ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนั่นแหละเจ้า ใจ๊ถนนเส้นนี้ก็ตึงอยากแนะนำหื้อระมัดระวังเนาะ บ่ว่าขาขึ้นขาลงนะเจ้า ก็ต้องใจ๊เกียร์ต่ำ ขาลงนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย คือแนะนำหื้อใจ๊เกียร์ 1 เกียร์ 2 บ่ดีไปย่ำส่ง บ่ดีไปป่อยเกินเนาะ ขับรถด้วยความระวังเจ้า เบรกนี่แหนะ หื้อแตะป่อย แตะป่อยเน่อเจ้า บ่ดีย่ำแจ้ไว้ บ่อั้นเบรกจะไหม้ คลัตช์ก็บ่ดีเลีย เบรกไหม้คลัตช์ไหม้นี่บ่เวิร์กนะเจ้า ถ้าสังเกตว่าเครื่องรถเฮามันลู่ฮ้อนเนาะ เปิ้นจะมีจุดต่างๆ เจ้า หื้อเฮาจอดพักรถได้ จะสังเกตได้เห็นจากข้างตางนะเจ้า ซ้ายมือจุดหน้านี่ก็มี บนปุ้นก็มี แหมมีหลายจุดอยู่เจ้า แต่ถ้าเป๋นหน้าท่องเที่ยวเนาะ ไฮซีซั่น ก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการอยู่ต๋ามจุดต่างๆ เลยเจ้า เปิ้นจะคอยดูแลรถหื้อเฮา กรณีตี้เฮามาเจอรถใหญ่นำหน้าจะอี้นะเจ้า เฮาบ่ดีแซงเตื้อเน่อ เฮาขับตวยก้นเปิ้นเรื่อยๆ เว้นระยะห่างเหียน้อย รอจังหวะรถใหญ่เปิ้นจะฮู้เจ้า เปิ้นจะส่งสัญญาณหื้อเฮาว่าเฮาแซงได้หรือยัง สัญญาณไฟมาแล้ว แสดงว่าตังหน้ารถว่างเจ้า แซงได้เลย ขอบคุณรถใหญ่จ๊าดนักเจ้า หันก่อเจ้า ก๋านขับขี่รถเส้นนี้มีโอกาสตี้จะเจอรถใหญ่บ่อยเหมือนกั๋นนะเจ้า เพราะตังบนเปิ้นอาจจะมีก๋านก่อสร้างอะหยังหลายๆ อย่างเนาะ ยิ่งถ้าหน้าท่องเที่ยวนี่ค่ะ รถน้อย รถใหญ่ รถนักท่องเที่ยวเต็มถนนแล้วเจ้า ติดกั๋นเป๋นเจิบเป๋นเจิบก็มี แหมบ่กี่โก้งเฮาก็จะเถิงบนดอยอ่างขางแล้วเจ้า นี่ ตอนนี้เราก่ำลังมาเถิงด่านทหารตี้ม่อนสนนะเจ้า เปิ้นก็จะเกิดเฮาอยู่ตรงนี้ทั้งขาขึ้นและขาลง ไปแอ่วก็บอกเปิ้นว่าไปแอ่วดอยอ่างขางเจ้า ขวามือหน้านี่นะเจ้า จะเป๋นจุดชมวิวปุยเมฆ เป๋นอีกจุดนึ่งตี้เฮาสามารถมายืนดูทะเลหมอก ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เจ้า แล้วเลยไปแหมหน้อย ตรงหน้านี้นะเจ้า ก็คือจุดชมวิวม่อนสนนะเจ้า เป๋นลานก๋างเต็นท์เหมือนกั๋น ก๋างได้ตึงสองตี้เลย ตึงปุยเมฆ ตึงม่อนสน นี่ละเจ้า ลานก๋างเต็นท์ม่อนสน ช่วงตี้ถ่ายอยู่นี่เป๋นช่วงเดือนมิถุนานะเจ้า ต๋อนนี้เปิ้นก็ปิดอยู่ ปิดอุทยาน เปิดแหมกำก็คือตุลาเนาะเจ้า ขวามือหน้านี่ก็เป๋นฐานของทหารม่อนสนนะเจ้า ส่วนตี้ลูกศรจี๊ตังบนหั้นคือจุดสูงสุดของดอยอ่างขางเจ้า ใผมาแอ่วอ่างขางแล้วบ่ได้มาพิชิตดอยอ่างขางบ่ได้เน่อ ต้องลองขึ้นไปผ่อ วิวตังบน 360 องศาเหมาะขนาดเลยเจ้า ถ้าเป๋นปกติช่วงธันวา มกรา กุมภา ช่วงนี้นะเจ้า ถนนซ้ายขวาต๋ามเนี่ยก็จะเป๋นสีชมพูไปหมดเลย เพราะว่าเต๋มไปด้วยต้นพญาเสือโคร่ง หรือตี้เปิ้นเรียกว่าซากุระเมืองไทยนั่นแหละเจ้า โดยเฉพาะอุโมงค์ตังหน้านี่นะเจ้า จะกลายเป๋นอุโมงค์สีชมพูไปทันทีทันใดเลย ขอบอกว่างามขนาด มาเถิงสามแยกหน้านี้ละเจ้า แยกซ้ายมือลงไปก็คือเป๋นตางลงไปสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเจ้า ส่วนเฮาจะขึ้นเส้นบนก็คือไปบ้านขอบด้ง บ้านนอแลนั่นเอง แยกขวามือน้อยๆ ตังหน้านี่นะเจ้า ก็เป๋นตางขึ้นไปพระธาตุดอยอ่างขางเจ้า ถนนหน้านี่ก็เป๋นแหมเส้นนึ่งเน่อ ตี้จะเป๋นถนนอุโมงค์ซากุระน้อยๆ เลย งามเหมือนกั๋นเจ้า มาเถิงตรงแยกนี้เจ้า ขวามือคือเลี้ยวไปบ้านขอบโด้งนะเจ้า ตรงไปเราจะไปบ้านนอแล และนี่ก็เถิงบ้านนอแลแล้วเจ้า อันนี้เป๋นชุมชนบ้านนอแล ซ้ายมือตี้ขึ้นลิงไปนั่น จุดนั่นก็คือฐานทหารบ้านนอแลเจ้า สามารถขึ้นไปแอ่วได้ถ้าเถิงฤดูท่องเที่ยวนะเจ้า ส่วนเราจะตรงไป ต๋อนนี้เฮาตรงมาจ๋นสุดหมู่บ้านแล้วเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นด่านทหารเนาะ เปิ้นจะเกิดไว้บ่หื้อคนทั่วไปสัญจรผ่านนะเจ้า ตึกแค่นี้ก่อนเน่อ รีวิวดอยอ่างขาง